สวัสดีครับวันนี้ 14 พฤษภา 2021 มาวันเกิดของ
ไปลงไปเถอะ
น้องซี ลูกสาวคนที่ 2 ใน 3 วันนี้มาที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Six Flags
สวย
yeah ก็ประมาณ 2 ทุ่มแล้วครับ ก็ใกล้จะปิดแล้ว สวยมาก ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม แต่ว่า ไปดิไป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  ก็สนุกดี ถ้าใครชอบหวาดเสียวชอบตื่นเต้น ก็ปลอดภัยนะครับ แต่ว่าต้องจอง เข้ามา เดี๋ยวจะไปเล่นในเครื่องนั้นน่ะ เวียงเวียงเสียวเสียว นี่วันเกิดนี่วันเกิดคนนี้เจสซี่เจสซี่ bye bye นี่ say hello เจสซี่ครบ 19พอดี ส่วนตัวเล็กนี่นู่น October ตุลาคม นี่ครับไอ้ Crazanity นะ crazy กับ sanity นะ วิปริต โอ้ยมันเหวี่ยง โหดมาก น่ากลัวมาก เดี๋ยวจะให้ดู ไม่มีใครกล้าขึ้นนะ มีแต่ตัวเล็กคนเดียวซันนี่ ส่วนพี่ซีไปยืนเป็นพี่เลี้ยง <laughs> พี่ซีก็ไม่กล้าขึ้น ผมก็ไม่กล้าขึ้นนะ เสียว เสียวเปรี้ยวเลย ไปแล้วไอ้ตัวเล็ก ส่วนนี้ Wonder Woman <laughs> ยืนให้กำลังใจ ใกล้ฟังเสียงกรีดร้อง โอ้ สูงปริ๊ดฟังเสียงกรีดร้อง เครื่องเล่นที่ชื่อว่า Crazanity Crazy กับ Sanity บ้าวิปริต ดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมฮะ โอ้โห สบาย แจ๋วแหวว สบาย จิ๊บจอย ขยายดูไกลๆ โอ้โห จิ๊บจอยมากเลยฮะ <laughs> อะไร จิ๊บจอย ชักจะไม่จอยแล้วเว้ย ชักจะไม่จอยแล้วเว้ย โอ้ my god สูงมากอ่ะ โอ้โห นี่น่าถึงชื่อว่าวิปริต Crazanity โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้ โอ้โห โอ้ยมันไปสูงกว่าด้าเมื่อกี้อีกเมื่อกี้นึกว่า90องศานี่ ไปร่วมเกือบ100องศาแล้วมั้งโอ้โห น่ากลัว โชคดีที่ไม่ได้ขึ้น เมื่อกี้เกือบบ้าจี้แล้ว ตัดสินใจใหม่ไม่ไหวหัวใจวายแน่ เย้ Six Flags Magic Mountain Valencia ครับ Universal Studios Disneyland ตอนนี้เปิดแล้ว แต่ว่าต้องจอง Make Reservation ออนไลน์ โทรมาไม่มีใครรับก็ต้องจองเอานะครับ แล้วก็จองวันจองเวลา ล่วงหน้า แล้วก็ มาไม่ตรงเวลาไม่เป็นไรครับ มาหลังเวลาที่นัดก็ได้ แต่อย่ามาก่อน แล้วก็มีมาตรการในการตรวจโควิดอะไรให้ดี แล้วทุกคนก็ใส่แมสใส่หน้ากากนะครับ ไม่ใส่เขาไล่ออกเลย วันนี้ก็เห็นโดนไป2คน โดนไล่ออกไป Six Flags Magic Mountain เปิดแล้วครับ ปิดมาปีกว่าๆครับวันนี้ 14 พฤษภาคม 2021 หรือ 2564 เราได้กลับมา ที่ Six Flags Magic Mountain อีกที สนุกครับ